มาแล้วครับ SLK ฮะเบิกโช้ค H-Drive มาใส่ที่เราครับ ใครขับ benz SLK หรือรถยุโรปอยากได้โช้ค H-Drive ของใหม่แกะกล่องเรามีจำหน่ายครับนี่ครับ H-Drive Euro Spec ครับติดตั้งใน SLK R172 นะครับเดี๋ยวเราจะจัด fitting จัด fitment อะไรให้ใหม่หมดเลยนี่ครับตัวไม่เชื่อว่าของใหม่นี่ครับแน่มีอุปกรณ์ครบชุดนะฮะชุด strut ปรับเกลียวหัวตัวปรับชุดลูกหมากกันโคลงนะฮะเข้ากับโช้ค strut มานี่ครับนี่เข้าไปดูใกล้ๆของใหม่หมดนะฮะโช้คหน้ารวมสปริงนี่ตัวสปริงหลังมาเดี๋ยวเรามาติดตั้งในคันนี้ดีกว่ามาชมกันเลย สำหรับคนนี้นะครับโช้ค H-Drive Euro Spec ตรงรุ่นของ benz ต้องบอกว่ารถยุโรปเนี่ยแทบทุกรุ่นจะใส่ตัวนี้หมดแล้วซึ่งเรามีจำหน่ายนะครับราคา 39,900 บาทนะครับผมโอเคตัวนี้นะฮะเป็น Euro Spec ตรงรุ่น SLK R172 ในเซ็ตก็จะมีตัวโช้คนะครับตัวนี้เป็นปรับสไลด์กระบอกนะครับผมมีปรับสูงต่ำได้ปรับหนืดได้ปรับแข็งปรับอ่อนได้นะครับโช้คหน้าคู่หน้าพร้อมสปริงโช้คหลังนะพร้อมคอยสปริง H-Drive นะครับผมแล้วก็ตัวปรับ strut ด้านล่างตัวสปริงแล้วก็ชุดลูกหมากกันโคลงฮะชุดตัวปรับ strut เกลียวนี่ตัวนี้ของ H-Drive เหมือนกันนะฮะนี่แล้วก็ตัวปรับค่าความหนืดปรับนิ่มปรับแข็งได้นะฮะตามความต้องการอยากเตี้ยแข็งแป๊ดแบบไม่โยนเลยกระเด้งแข็งๆแล้วแต่ชอบครับเดี๋ยวจัดไปเรียงให้ตามโจทย์ของลูกค้าต้องการเพราะนั้นใครอยากติดตั้งโช้ค H-Drive อยากให้นึกถึงเราครับเรามีจำหน่ายพร้อมติดตั้งครับผม